เปิดโฉมหน้าเจ้าของจดหมายปริศนาให้ทำพิธีลอยดอกบัวก่อนเจอร่างแตงโมนิดา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาที่เบื้องต้นทราบว่า พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากล่องเรือเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้จึงระดมกำลังช่วยกันตามหาอย่างเต็มความสามารถ ต่อมาได้มีรายงานว่าเจอร่างคนปริศนากลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นร่างของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังกู้ภัยยืนยันจากการแต่งกายลอยน้ำตรงข้ามท่าเรือพิบูลสงคราม ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเผยว่าได้มีคนนำเครื่องเซ่นไหว้อาทิดอกบัวผลไม้อย่างส้มและชมพู่ พร้อมกับกระดาษเขียนข้อความว่าฝากให้เพื่อนที่เป็นผู้หญิงหรือเพื่อนของคุณแตงโมซึ่งในจดหมาย เขียนข้อความตอนหนึ่งว่าให้ทำการลอยดอกบัวและอธิษฐานตามที่มีผมเข้าสมาธิและมีดวงจิตมาร้องขอให้ทำสวดตั้งแต่ต้นจนจบลอยดอกบัวและอธิษฐานถึงคุณแตงโม 12 ดอกและพวงมาลัย 4 พวงให้ลอย ซึ่งหลังจากทำพิธีเสร็จเจ้าหน้าที่ก็ได้พบร่างสาวแตงโมในเวลาเพียงไม่นาน ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง โดยระบุว่าผมแอบมาทำภารกิจ มอบพระหัตถ์อันมหัศจรรย์ของพระคริสต์เรียบร้อยแล้วครับ เจอวันนี้ละหากพี่ที่ได้รับเอกสารทำถูกนะถ้าช้า ก็คืนนี้หลังเที่ยงคืนครับ